สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวไก่ชนที่รักทุกท่านครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ให้ความรู้ เรื่องของการเพาะการพัฒนานะครับการอนุรักษ์สายพันธุ์ไก่ชนนะครับรวมถึง เป็นช่องให้ความรู้เรื่องของเชิงชนนะครับเรื่องวิธีการรักษาเวลาเจ็บป่วย รวมถึง การเลี้ยงการออกกำลังกายนะครับให้กับไก่ชนตัวรักของเรานะครับ วันนี้ ก้องเจริญ Kaichon นะครับ คนลูกทุ่งนะฮะก็จะนำสาระ เกร็ดความรู้นะครับมาเล่าสู่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ให้ได้ฟังกันนะครับก็คือจะพูดถึงเรื่องของ สายพันธุ์ไก่ชน ที่มีอยู่ในประเทศไทยเรานะครับว่ามีสายพันธุ์ใดบ้างนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายอาทิเช่น สายพันธุ์ไทยนะครับ สายพันธุ์พม่า สายพันธุ์ไส้ง่อน สายพันธุ์เปรูสายพันธุ์ บราซิล สายพันธุ์ญี่ปุ่น รวมถึงสายพันธุ์แอฟริกานะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมี เยอะกว่านี้นะครับซึ่ง อาจจะยังไม่เป็นที่ แพร่หลาย ยังไม่เป็นที่ รู้จักนะครับของคนทั่วไปนะฮะ เท่าที่ทราบเท่าที่รู้มาก็ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนสายพันธุ์ ที่ได้รับความนิยมสูงสุด นะครับ เป็นที่ยอมรับ ของนักเพาะพัฒนารวมถึงผู้ที่ เลี้ยงนำไปแข่งขันในเชิงกีฬาหรือว่าจะเลี้ยงเพื่อการพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ นะฮะ มีอยู่3สายพันธุ์หลักๆนะครับ ที่ เป็นที่นิยมนะครับ สายพันธุ์แรกก็คือสายพันธุ์ไทยเรานะครับ สายพันธุ์ที่2ก็คือสายพันธุ์พม่า แล้วก็สายพันธุ์ที่3ก็คือสายพันธุ์ไส้ง่อนนะครับ สายพันธุ์ไทยนะครับก็ยังจำแนก ออกไปได้อีกนะครับ หลายๆสายด้วยกันนะครับ ได้เช่น ไทยแท้ นะฮะ ไทยแท้นี่ก็เป็นพวก ไก่ที่ เลี้ยงเพื่อประกวด สวยงามมากกว่านะครับเป็นไก่ชนนะฮะแต่เลี้ยงประกวดเพื่อความสวยงามนะครับอาทิเช่น เหลืองหางขาว ประดู่หางดำอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นเทาทองคำ นกกรด หรือว่าจะเป็นลายก้าเหว่านะฮะพวกนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์ไก่ชนเหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงเพื่อนำมาประกวดเพื่อความสวยงาม นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี สาย พันธุ์ไทยเชิงนะครับ นะ สายพันธุ์ ตราดนะครับ แล้วก็ เชิงพนัสนะฮะ สายพันธุ์ลาวปะก๋อย แล้วก็มีสายพันธุ์ก๋อยใต้นะฮะนี่ก็รวมอยู่ในสายพันธุ์ไทยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะมีลูกผสมนะครับของสายต่างๆที่นำมาผสมกันนะแตกเหล่าแตกโกไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับนะฮะ ส่วนสายพันธุ์พม่านะครับ ก็จะมีทั้งพม่าเลือดร้อย แล้วก็พม่าลูกผสมนะครับ อาทิเช่นพม่าแม่เสรียง หรือว่าจะเป็นพม่าที่เรียกตามเชิงชนแยกออกไปนะครับเช่น พม่ามาล่อ พม่า ลีลาพม่าถอดถอยพม่าชิ่ง พม่า หน้างอน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนไส้ง่อนนะครับก็ หลักๆก็มีอยู่ สองเชิงสองสายด้วยกันนะครับก็มีง่อนสายเชิงกับง่อนสายแผลนะครับ ซึ่งเป็นไก่ทางเวียดนามที่มีโครงสร้าง ใหญ่ กระดูกดีนะครับ ก็จะถูกนำมาเติม นำมาพัฒนาร่วมกับสายพันธุ์ไทยบ้างสายพันธุ์พม่าบ้างนะครับเพื่อเอาโครงสร้างเอากระดูกเอา สรีระร่างกายนะครับ ที่มันบึกบึนแข็งแรงนะฮะแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือ3สายพันธุ์ที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นที่ยอมรับ ของนักเพาะพัฒนา ทั้งพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตาม ชนบทก็ดีหรือว่าจะเป็นซุ้มเป็นฟาร์มนะครับ หรือว่าจะ ฟาร์มใหญ่ๆที่ทำเพื่อการพาณิชย์ นะครับ ล้วนแล้วแต่ ได้รับความนิยมนะฮะทั้ง3สายพันธุ์นี้นะครับ มีแพร่หลายที่สุด ในไทยเรา รวมถึง สายพันธุ์ต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะครับเป็นลูกเพาะที่อยู่ในประเทศไทยเรานะครับส่งออกไป ยังต่างประเทศหลายๆประเทศในแถบเอเชียนี่ก็มีนะครับนำรายได้เข้าสู่ ประเทศไทยเรานะครับเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะมีลูกผสมนะครับของสายพันธุ์ต่างๆนะฮะแตกแขนงออกไปอีกนะครับเช่น ลูกผสม พม่าไทยอย่างนี้นะครับ ลูกผสม ไทยง่อน ลูกผสมพม่าง่อนลูกผสมพม่าไทยง่อนนะฮะ แตกออกไปอีกตามความชอบ นะครับของ นักเพาะพัฒนา ว่าจะชอบสไตล์ไหนชอบเชิงไหนนะครับ เดี๋ยวนี้นะฮะ มันมีหลากหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะครับ ไอ้ที่มันแท้ๆเลือดร้อยๆนะฮะเลือดร้อยเต็มๆนะครับมันมีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีค่อนข้างที่จะจำกัดหรือว่าอาจจะมีน้อยนะครับส่วนมากก็จะเป็นลูกผสม ซะมากกว่านะครับ ลูกผสมเนี่ยก็จะทำมาเพื่อให้ได้เชิงชน นะครับลีลาเชิงชนตาม จินตนาการของนักเพาะนะครับเพื่อตอบโจทย์ของตลาด นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ผู้ที่จะนำไปแข่งขันในเชิงกีฬา นะครับนี่ก็คือเรื่องของสายพันธุ์ ไก่ชนนะฮะที่มีในประเทศไทยเรานะครับ ได้รับความนิยมสูงสุดก็ มีอยู่3สายพันธุ์นะครับจริงๆก็มีเยอะกว่านี้นะฮะ แต่เท่าที่เรียกกันที่รู้กันก็มีอยู่3สายพันธุ์นี่นะฮะที่ฮิต ที่สุด มี การเพาะพัฒนาอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็ มีการยอมรับนะฮะจากผู้ที่ ชื่นชอบในเรื่องของกีฬาไก่ชนนะครับ วันนี้ก้องเจริญฟาร์มไก่ชนคนลูกทุ่งนะก็เลยนำมาเล่าสู่ พี่น้องได้ฟังกันนะครับสำหรับนักเพาะพัฒนามือใหม่ก็ดี หรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่กำลังคิดอยากจะเริ่มเพาะ นะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริม อาจจะยังไม่รู้นะสายพันธุ์ไก่ชน มันมีอยู่กี่สายพันธุ์มีอะไรบ้างนะครับนะส่วนที่เป็นนักเพาะพัฒนาหรือว่าเป็นผู้ที่ เลี้ยงเพื่อแข่งขันทางเชิงกีฬานะครับมือเก่าๆทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วนะครับนะฮะที่นำความรู้ มาแจกแจงมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบตรงนี้ก็เพื่อ ท่านที่ยังไม่รู้นะฮะจะได้รู้ แล้วก็จะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่า จะพัฒนาสายพันธุ์ไหนจะไปในทิศทางไหนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะฮะ ก้องเจริญฟาร์มนะครับไก่ชนคนลูกทุ่งนะครับ ฝากติดตามฝากกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับ EP หน้าก็จะนำสาระดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ นะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับเป็น EP แรกนะฮะก็ ขอบคุณนะฮะ ที่ กดเข้ามา ชมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่จะกดติดตามจะกดให้กำลังใจกันนะฮะ พบกับสาระ ดีๆที่เป็นประโยชน์ ใน EP หน้า EP นี้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ